สวัสดีครับ ผมตั้มจากโตโยต้าปราจีนบุรีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการรีเซ็ตไฟเตือนลมยางในรถรุ่น CAMRY ครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับจะติดก็ต่อเมื่อพบความผิดปกติของลมยางนะครับ อย่างเช่นแรงดันลมยางอ่อนนะครับ เราสามารถตรวจสอบค่าแรงดันลมยางที่ผิดปกติบนหน้าจอนี้ได้นะครับ ว่ามีล้อไหนที่แรงดันลมยางผิดปกติหรือเปล่า เราสามารถเติมแรงดันลมยางเข้าไปใหม่ได้นะครับ โดยมีค่ามาตรฐานอยู่ที่ประตูคนขับครับ หลังจากเราเติมแรงดันลมยางเสร็จแล้วนะครับ เราต้องมาเซตค่าเซ็นเซอร์อีกครั้งครับ โดยเข้าไปที่เมนูตั้งค่าครับ เลื่อนไปด้านล่างสุดเลยนะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลูกศรไปทางด้านขวาจนสุดนะครับ จะเห็นแถบเมนูสุดท้าย กดปุ่มโอเคค้างไว้ครับ เจอแถบสัญลักษณ์ ที พี ดับเบิลยู เอส แล้วกดค้างไว้ครับ ไฟเซ็นเซอร์แรงดันลมยางจะกระพริบสามครั้งครับ เสร็จแล้วต้องขับรถที่ความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรขึ้นไปครับ ให้เซ็นเซอร์ได้ตรวจวัดลมยางของเราใหม่ และก็จะขึ้นค่าแรงดันลมยางของเราทั้งสี่ล้อครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ